อินโปแลนด์นะครับผม
แล้วนี่กินได้ยัง
เออปากมันอยู่แถวนี้เลย
ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ
แล้วกินได้ยัง
นี่กินได้แล้ว
นะครับ กินหอยหอยเชอรี่ครับ
มันเป็นไส้มันมันก็พูดตาตา
มาเสียง
นะครับ
ที่สี
อืมเดี๋ยวสิ่งที่คน
อืม
กินน้ำกินก็น่าเก๊กหวย
มีไม้ไหมแล้วน่ะ
ไม่มีผู้ชมเลย
อะไรสดเหรอ อ๋อ
อันนี้มันมีตาใช่ไหมเนี่ย
มันต้องจิ้มให้หน่อย
ตามอยู่เนี่ย
หนูก็จิ้มสิคะหนูจะถึงนี่แล้วอ้าว
แล้วก็ตามมันออกก่อน
จิ้มไม่ถึง
พี่เอาอะไร
น่ะ
บอกว่าอย่าเล่นอันนี้
น่ะ
มึงพูดอะไรไม่รู้เรื่อง
อืม
ไม่เห็นหอยเลย
กินหอยเชอรี่ครับ
ของพี่นะเครื่องเล็ก
นี่ครับ อืม
อ้าวอ้าวอ้าว
สวัสดีหนึ่งคนครับผมสวัสดีครับ
เฮ้ยมาจากไหนวะ
ปูพ่อปู
นี่ครับ
จับตุ่มเลย
มาจากไหน
ปูปู
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ปู
จ้ะปูปู อย่าเหยียบมันนะอย่าเหยียบมันนะหนู
หอยเชอรี่ครับ
มันกัดมันหนีบนะ
สงสารมัน
แล้วก็ตามมันออก
คนที่เห็นฉัน
ปูปู ปู
แต่งชุดนี้น่ารักดีไว้อ้วน อ่ะ
อย่าเหยียบมันนะ
อย่าเหยียบมันสงสารมัน
น้องเอาทิชชู่นะ
แฮ่แฮ่แฮ่
น้อง
เชอรี่พี่น้อง
เจ็ดสิบห้าแบต
ไม่ตีไม่ตีไม่ตีไปไป
แบตเจ็ดห้า
รู้ได้ไง
อืม
นี่ก็ดูเมื่อกี้
ไปกลางมือสายชาติพร้อมแน่นอนจริง
แล้วถ้าไม่เอาออกเป็นไรไหมอะ
ตัวมันน้อยเนาะ
ก็ไม่ไปเนาะ
ๆใช่ไหม
ไม่รู้อะแต่มันอ้วนนะมันเต็มมาดูดิเนี่ยมันเต็ม
เนาะ
มามู
ฝาอยู่นะ
นี่ว่าตัวใหญ่
ถ้าไม่เอาออกเป็นไรไหมพี่โอ
ไม่เป็นไรแล้ว
มาเลยพี่น้อง
แต่เหมาแค่นั้น
เชอรี่
เขาว่ามันเมาจะมันเมาอะไรล่ะ
ทิชชู่อะ
ปากเบี้ยวตาคนแพ้เนี่ยปากเบี้ยว
ทิชชู่อะ
อยู่อยู่กับพี่น้อง
ครับ
เขาว่าเขาว่าจักว่าเนี่ยจักใครว่า
อืม
ลองดูที่ไหน
มีแต่คนว่าเขาว่าเขาว่า
ครับปูปู
ลองลองไปเชื่อดิ
เออเขาคือใครอะ
ไม่รู้ลองไปเชื่อเลย
ปู
เออเขาเป็นใครทำไมไม่ให้กิน
โอ้ ลองโควิดยังทำเองไม่ได้เอจัดการเนี่ย
นะครับ เอา เอาตาออกครับเนี่ย
แต่เขาที่ว่านี่ก็คือมันปากเดียวมาแล้วแต่ถึงมาบอกได้
ดาตาออก นะครับ มาเด้อมาเด้อมากินหอยเชอรี่ด้วยกันพี่น้อง
บางคนบอกว่าหอยขมก็เบี้ยวพี่ต้อม หอยขมก็เบี้ยวไม่ใช่แต่หอยเชอรี่
อืม
หัวผม เอาพี่โฟดในตัวเลย
อืม เป็น
ไปบ้วนทำไมเนี่ยลูกโอ
แล้วอย่าบัง้ไฟลุงพด
ย
น้องไม่กินหรอ
เป็น
กินแล้วตัวหนึ่ง
แสงเข้า
แต่มันก็เต็มฝาอยู่นะดูดิ
นะครับ
บวนทิ้งทำไมอ้วน
น้องน่ะเคย เคยไอ้นี่ไงเคยปากเบี้ยวเราคนเฒ่าชอบบอกมึงจะกินหลายแล้วมึงจะปากเบี้ยวอีกเราเรากินแล้วก็แบบพอ
เล่นละโอเล่นละ
ครับ
กินปุ๊บคิดได้ก็ไม่กล้ากิน
ตามออกนิดหน่อย
ตัวนี้ไม่สุก
กันมันเมาครับกันมันเมากัน
มาพี่ออมออม ออม จัดการดิบ้วนนม
ครับ
เนี่ยเดี๋ยวเนี่ยชอบกินนมเอาถืออันใหม่เลยลูก
นี่พี่น้อง
อุ้ยอันนี้ไม่สุกพี่อ๋อม
สลับไปสลับ
จิ้ม
บนนี้แหละ
มา
เออจะมาจิ้มใหม่มันจะตก
น้ำจิ้มซีฟู้ดครับ
ชี้
อ้าวพี่แอมไปไหนพี่แอมทำอะไร
โดนเอาโดนโดนเอาโดนเอา
ดูท่า
เอาเอา
อือหือ
ปีเตอร์แล้วปีเตอร์
ยำ สุดยอด
จัดการเนี่ยออมจัดการเนี่ย
เอาไปเอาไป
แม่พ่อมันผลิตเงินได้เหรอฮะ
ดับคาวจังหน่อย ดับคาวจังหน่อยพี่น้อง
โอ้มันจะเคย
ช่างมันด้วย เมียมันจะวิ่งหนีแล้วทำไง
โอ้ยโอ้ย
น้ำมะตูมน้ำมะตูมครับ
โอ้ยโอ้ย
อุ้ย
นะครับ
เห็นออกทุกไหมนี่
โอ้ย
น้ำเก๊กหวยสีเนี่ยน้ำมะตูมเป็นสีน้ำตาล
เก๊กฮวยเนี่ย
เหี้ย
น้ำเก๊กฮวยพี่น้อง มีไส้ตันนาครับเนี่ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเกือบ
เด้อไส้ตัน
มามี
เกือบ
อ่ะมามีชิมก่อน
อืม
เกือบเกือบเกือบ
ไปน้องเนี่ยยืดทวดอ่ะตัวซับไป
อืม
อืมต้มแกงให้
ทวดยืดทวดไป อันนี้อ่ะ
อร่อย
อ่ะยืดทวดไป
อุ้ยพี่อ๋อม
เริ่มมี
สับไหม
เอ้ยมาพี่นั่นให้
โอเค อันนี้
ต้มอึ่ง
เอาออกแล้วมั้ง
ต้มอึ่งอีกพี่น้องเนี่ย
วิเราต้องไลฟ์สดบ้างแล้วแหละ
อึ่ง เห็นไหมครับ
เปิดพิสดาร
ต้มอึ่ง
เราออกแล้วใช่ไหม
อืม
อืม
มีแต่เมนูแบบว่า
อื้อหือ
เห็นหอยอันนี้แล้วก็คิดถึงหอยหวานเนาะเอาหอยหวานมานั่งย่างร้อนๆนั่งกินเนาะหอยหวานมัน
เลยครับเลยครับ
แต่หอยหวานแพง
นะครับ
มันกรอบกรุบกรุบกรุบวันนั้นน้องซื้อมาจากที่ไปงานแต่งพี่ต้อมอะ
ต้มอึ่งมาเด้อมาเด้อ
โลเท่าไหร่เนาะซื้อมาให้เขาฝากซื้อไม่เคยกิน
อือหือ
โลสองร้อยปะ
ไม่ถึงไม่ถึงที่ที่ตะอ่างศิลาน่ะ
เพียบครับ
อ๋ออาศิลาน่าจะถูกแอมให้พี่พศอะจะ
จ้ะ
กบก็มีกบ
ไล่สดเลย ไลฟ์เหรอ นี่น้ำจิ้มหอยสูตรใหม่พี่พศ
ผัดกบเป็นหน่อไม้ดองพี่น้อง
ไลฟ์อยู่แล้วทำวิดีโอ
หน่อไม้ดอง
ไลฟ์เข้าไปดูดิ
สับกบสับ นะครับ
สวัสดีหนึ่งพันคน
ครับ อืม
เนี่ยน้ำจิ้มอีกสูตรหนึ่งพี่พศน้ำจิ้ม
นะ
สวัสดีหนึ่งพันคนนะคะ
อืม
ยิ้มแจ่ว
หอยเชอรี่จักนะหอยเชอรี่จักนะ
น่ะเอาใหม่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 
นะครับ
หอยเชอรี่จัก
น่ะ
หอยเชอรี่จัก
น่ะ
จิ้มน้ำจิ้มพริก
เกลือเอา ใช่อะไรวะ
พริกผง
โป๊ะไหมโป๊ะ
เอาใหม่เอาใหม่ไม่ได้ส้ม
เอาใหม่
ต้องซ่อมก่อนไหมเออซ่อมก่อนดิโหไม่ได้เรื่องเลยค่ะหัวพอกูทำท่าจะจิ้มกินนี่มาหมา
เอาไหม
โอ้ตัวนี้อ้วนที่ไหนเลย
ไหนค่ะ โบ โบไปกินเหรอต้มอึ่งอ่ะเอา
เอาไหนโบ
เนี่ย
ไหนวะ
บอกให้ไปเล่นในบ้านออกมาทำไมไป
บังเงาไป
เจ๊
ขอโทษค่ะ
ขอ
โอ้โหพอๆกันเลยทั้งเอทั้งอันดา
เสตัน
เออไปเออไป
อืมอืมอ่ะ
ใช่ไหม
thank you
อืม
ไอ้ถั่วน้ำจิ้มนี้หลานหลานเลยแบบ
เมาน่ะด่ากินเยอะ
ไม่ต้องหรอกมันถึง
มันถึง
เอาตาออกไหมล่ะ
เอาออกค่ะแกให้
มันนุ่มดีนะ น้องนี่ตัดหอยตาย เบาเชียว
อืม
<laughs> ไม่ใช่หอยตายเราพี่พดกินแล้วก็ใส่ไว้ในนั้น
น้ำจิ้มแม่แอมแบบ
โอ้
นะ
จี๊ดจ๊าดมากเลยอะ
เป็นไง
ไม่มีตัวนี่ว่ะ
อะไรที่พูด
<laughs>
เป็นไง
หาพี่โบไปไปนั่นกับพี่โบนะไป
เพราะว่าในนี้ไม่มีไม่ใช่เอาไปใส่ไว้ในถาดเลย
ไปนอนเล่นกับพี่โบนะไป
ถ้าถ้าอย่างเงี้ยพ่อไม่กิน
ไปนอนเล่นกับพี่โบไป
ไหนแบบไหนแบบตาไม่
อืมอืม
ตาไม่เปิดอ่ะ
เปิดเลย
<laughs> วางไว้
ไปก็ ไปนอนเล่นดีๆลงไปนอนเล่นนู่น
ฝาไม่เปิดก็ไม่กินใช่ไหม
ก็เหมือนเหมือนเหมือนพัดหอยลายเห็นไหมถ้าพัดหอยลายอะถ้าฝาเปิดก็คือว่ามันซุกใช่ไหมล่ะ
มันไม่เน่า
อ่า ถ้าฝาถ้าฝาปิดอ่ะ
มีแต่ดิน
อืมมีแต่ดิน
จิ้มมันพริกผงก็อร่อยเลยพี่พดลองค่ะ จี๊ดจ๊าดมากเลย
โอ้โห
sorry
สะบัดมือ
ขอขอยืม
<laughs> สามรอบแล้ว
ขอโทษหลายๆเด้อ ชิมพี่พงษ์แอมยังพี่ตั้ม
อ่า
แซ่บเด้อจ้ะ
มันต้อง คอหมูย่างยวงนมย่างอย่างเงี้ยมัน
เออเออ
สั่งยวงนมที่แอปเลย
มัน
ทันไหมตอนนี้
ไปกินตำไหมล่ะกินตำมันนี่ไหมล่ะ ตำตำทะเลตำอะไรเนี่ย
โคกเขาเขาปิด
ครับพี่ยังไม่รู้
โอ้ยมันสามทุ่มลูก
ลองลองทักไปดิ
แกปิด ไม่ไม่ไม่แกปิดครัวสองสองทุ่ม
เออ
ร้านไหนร้านไหน
ของพี่แอฟ
ร้านของแอปไง
แซ่บมาก
แอปเทศบาลน่ะอร่อยอะอิงสั่ง
อ่ะเทศบาลนะ
ตรงไหน
เออ
อ๋อ
สั่งแบบของทะเลอะสั่งอะไรอะตำอะอร่อย
มันไม่กินยัง
วันพรุ่งนี้ค่อยกินทั้งนั้น
มันกินด้วย
อ้าวเขามาขายยำมาเหรอ
ที่นี่มีแก๊ปไหม ไม่มี
ส่งเองทำเองส่งเอง
มีเก็บโคเลยเก็บโค
ยอมบัง
ไม่ได้เขาเวียนไม่ได้เขาโผล่ไป
นอนเว้นเขาเว้นที่ไหน
นอนเอง
ลองแจ้งได้เลยแจ้งให้มาหามานี่เลยนอกเขตเทศบาล
เพราะว่าไฟไหม้วะไฟไหม้เตา
ยอม ยืนบัง
ไปนั่งนู่นไป
เอามอมอันนี้พี่ต้อม
ยืนบังทำไมเนี่ย
มอม เอาแค่พี่ต้อม
บังไฟกำลัง
พี่ตั้ม
ฝากกดติดตามช่องสุพจน์
กำลังเอาตังออก
ชาแนลอินโปแลนด์นะครับพี่น้องวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ
หนึ่งพันคนโดยใครวะ
ดูพันคนจริงเหรอ
อืม
ไม่ไม่มี
ดังนะเนี่ย มีอยู่หนึ่งคน
สอง
ใครบ้าง
สองแล้วก็เหลือ
สองคนนี่ใครรู้ไหม